สวัสดีค่ะ วันนี้ มาคุยกันข้างในดีกว่าเนาะเพราะว่าเมื่อวานไปเดินมารู้สึกว่าปวดขามาก <laughs> เดินไกลมากเมื่อวานไปเก็บผักมานะวันนี้อากาศไม่ดีเลยข้างนอก ก็เลยถือโอกาสมานั่งคุยกันดีกว่า ไม่ได้นั่งคุยกันแบบนี้นานแล้วเนาะ วันนี้จะมาในประเด็น ค่อนข้างที่จะ อนาถ กล้าพูดได้เลยว่าเป็นประเด็นที่น่าอนาถใจนะสำหรับเรื่องของ ผู้หญิงไทยเมียฝรั่งบางท่านที่ทำพฤติกรรมแบบนี้โดย พี่กล้าพูดได้เลยว่า ไม่มีสมองในการคิดไม่พัฒนา ขนาดที่ว่าย้ายมาอยู่ต่างประเทศในประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ว่าสมองความคิดหรือพฤติกรรมนี่ยังไม่พัฒนา ตามบ้านตามเมืองน่ะนะก็เลยพี่จะมาเล่า <laughs> พี่ก็เลยจะมาเล่าพฤติกรรมแบบนี้ให้ฟังน่ะนะพอดีว่า มีสายพี่คนนึงนะ เขาก็ แชร์โพสต์หนึ่งมาให้พี่น่ะนะก็ มันเป็น <laughs> พี่ดูแล้วพี่ก็โอ้ ไม่มีอะไรจะพูด พี่กล้าพูดได้เลยว่าพฤติกรรมแบบนี้คือเป็นลักษณะและพฤติกรรมของคนที่เขาเรียกว่าขี้แพ้ชวนตี นะมันมีไอ้กลุ่มเมียฝรั่งกลุ่มหนึ่งที่แบบตั้งกลุ่มมาแบบเป็นทำตัวเป็นมาเฟียน่ะ เหมือนแบบท้าตีท้าต่อยท้าคุยมาเจอกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พี่อ่านแล้วพี่ดูแล้วพี่เห็นแล้วรู้สึกว่า ย้อนไปถึงสมัยที่ตัวเองเรียนประถม ตอนเป็นสมัยเป็นนักเรียนอ่ะเป็นเด็กนักเรียน ยกพวกตีกันไปเคลียร์กันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนสมัยเรียนอ่ะคิดออกไหมถ้าใคร นะทุกคนน่าจะผ่านจุดนี้มาแล้ว สมัยเราอยู่ประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยคือยกพวกตีกันมาเคลียร์กันมีปัญหาอะไรก็มาเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหคุณ ไม่น่าเชื่อว่า วันนี้ทุกวันนี้ที่เราย้ายมาอยู่ต่างประเทศ นะ ได้ขึ้นชื่อว่ามีผัวเป็นฝรั่งนี่แหละย้ายมาอยู่ต่างประเทศในประเทศที่คิดว่ามีพัฒนาแล้วเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเจริญแล้ว แล้วก็ คล้ายๆว่าโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีกฎหมาย นะทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเป็นเมืองที่มีกฎหมายทุกคนต้องทำตามกฎหมายอ่ะคือไม่น่าเชื่อว่ามันยังมีพฤติกรรมความคิดแบบนี้ กับคนอายุรุ่นนี้อยู่นะคือเพราะว่าเท่าที่พี่ดูในกลุ่มแต่ละคนเนี่ยนะ โอ้คุณอายุรวมกันอ่ะเกือบพันแล้วอ่ะ คือทุกคนอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วแล้วลูกก็มีครอบครัวก็มีแล้วแล้วยังจะทำพฤติกรรมแบบว่าตั้งแก๊งเป็นมาเฟีย ท้าคุยท้าเคลียร์ท้าตบท้าต่อยกับคนนั้นคนนี้คือมันยังมีอย่างนี้อีกเหรอ โอ้ขำแรงมากแล้วก็แบบอะไรนะไอในโพสต์เขาก็จะโพสต์แบบว่าประมาณที่ว่าไอ มาเคลียร์กันหน่อยอะไรอ่ะ คือเอามาเคลียร์กันถ้าแน่จริงก็มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็บอกว่าอะไรนะ ไม่แน่ไอ้ถ้าแน่จริงก็ออกมาเคลียร์กันออกมาคุยกันกลัวเหรอใครกันแน่ที่ไม่แน่อะไรอย่างเงี้ย เขียนโพสต์ประมาณเนี้ยคุณคนอายุไม่ใช่น้อยแล้วตัวเองมีครอบครัวมีลูกมีอะไรแล้วอะแล้วย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคุณประเทศที่แบบเจริญแล้วเขามีกฎหมายมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นเรื่องที่ตัวเองมโนขึ้นมาแล้วก็ ไปว่าคนนั้นคนนี้ ท้าคนนั้นคนนี้มาคุยทั้งที่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาจะไปคุยทำไมแล้วทำไมคนที่โพสต์ทำไมเขาไม่คิดว่า ตัวเองเป็นใคร เออทำไมไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร เธอเป็นใครอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นพี่พี่จะถามกลับว่าเธอเป็นใคร ฮะเธอคิดว่าเธอเองเป็นใครที่จะสามารถสั่งคนนั้นคนนี้ให้ออกไปคุยกับเธอออกไปเคลียร์กับเธอ ออกไปอะไรอย่างที่เธอต้องการอ่ะ เธอเป็นใคร นะ อันนี้คือคำถามแรก แล้วก็มีติ่งของเขาลูกสมุนของเขาร่วมแก๊งของเขานั่นแหละ ก็มาคอมเมนต์แบบ โอ๊ย พวกขี้ขลาดแทงข้างหลัง คนแบบนี้มักจะขี้ขลาดออกมา ไม่ออกไม่กล้าออกมาไม่แน่จริงนี่หว่าสงสัยจะโดนรุมกระทืบ What คุณ ตื่น ที่นี่ต่างประเทศ ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ คุณไปเอาความคิดสมองกลวงๆแบบนี้มาจากไหน สลัดพฤติกรรมแบบนี้ออกไปจากสมองเถอะคุณ มันน่าอาย นะ ประเทศต่างประเทศเนี่ยเขามีกฎหมาย ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วคุณบอกว่าสงสัยขี้ขลาด กลัวโดนรุม ดิฉันถามกลับนะ ถ้าเป็นดิฉันดิฉันถามกลับ คุณดูสารล่างของคุณหรือเปล่า คุณดูสารล่างหนังหน้าของคุณไหม ว่าคุณน่ากลัวหรือเปล่า ฮะ แล้วก็ เท่าที่เห็นน่ะนะ คือไปดูในโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เห็นน่ะ หน้ายังกับข้อศอกหมาเปื้อนเครื่องสำอาง นะ แล้วก็หุ่นนี่ยังกับ กิ้งก่าขาหัก มันน่ากลัวตรงไหน เออ แล้วบอกว่าสงสัยจะโดนรุมกระทืบคุณต่างประเทศ นี่คือต่างประเทศ คุณคิดว่าคุณจะมารุมกระทืบใครเขาได้ง่ายๆเหรอ เออ แล้วทำไมคุณคิดว่าเขาจะยืนให้คุณกระทืบ ยืนให้คุณตบเหรอ ระวังนะคุณนะดิฉันเตือนด้วยความหวังดี อย่าคิดจะไป รุมกระทืบ อย่าคิดจะไปตบอะไรใครเขาได้ง่าย ๆ นะ เขามีมือมีตีนอุ้ยขออนุญาตพูดไม่เพราะนะเขามีมือมีตีน เออ ระวังนะ ตบเขาแล้วล่ะเขาอาจจะไม่ตบกลับก็ได้ เขาอาจจะแทงสวนกลับไปเลยก็ได้นะคุณ นะหันกลับไปดูสารล่างพังๆของคุณก่อน พยายามหันกลับจะไปท้าไปตีไปต่อยใครจะไปว่าใครว่าเขากลัวคุณนะหันกลับไปดูสารร่างพังๆของคุณก่อน หนังหน้ายังกับข้อศอกหมาเปื้อนเครื่องสำอาง หุ่นยังกับกิ้งก่าขาหัก แล้วคุณประเทศทุกประเทศไม่ใช่เฉพาะประเทศนี้เขามีกฎหมายคุณ เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนที่เขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาทำตามกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมาย ถ้าพวกคุณคิดว่าเขาทำผิด เขาทำอะไรก็แล้วแต่ผิดกฎหมายนั่นแหละ คุณก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขา แล้วก็มีหมายตำรวจหมายศาลหมายอะไรเนี่ยมาตามเขานั่นแหละมันคือหลักการจริงๆของคนที่เจริญแล้วเขาทำ ถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณน่ะเป็นใคร ที่คุณจะสามารถไปเรียกคนนั้นคนนี้มาคุยกับคุณกับไอ้จิตตกของคุณไอ้ เขาไม่บ้าเหมือนคุณหรอก นะแล้วก็มีบางคนบางกลุ่มกลุ่มเดียวกับเขานั่นแหละก็มาพูดเชียร์เย่เย่เย่โอ้ยเชียร์โอ้ยเก่งโอ้ยนักเลงโอ้ยมาเฟียเก่งเชียร์เชียร์ อยากจะรู้จริงๆเลยเวลามึงติดคุกเนี่ยกองเชียร์มึงจะตามเข้าไปในคุกหรือเปล่า เนาะ ตลกอ่ะแล้วก็มีบางคนนะติ่งของเขานั่นแหละ อ่ะพออุตส่าห์เงยหน้าออกจากส้วมมาช่วยร่วมเชียร์มาแจมก็มีเอาเวลาไปทำมาหากินเถอะคุณ นะช่วงนี้มันช่วงโควิด มันเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าเงินการงานอะไรมันก็หายากอยู่แล้ว นะเลิกเถอะพฤติกรรมแบบสก๊อยสก๊อยแบบนี้มันเสียชื่อ ถ้าคนมีสมองถ้าคุณมีความคิดสักนิดนึงมีสติน่ะทำตามกฎหมายค่ะคุณ นะนั่นมันคือผู้เจริญแล้วแล้วก็ถามตัวเองด้วยหันกลับไปถามตัวเองว่า คุณเป็นใคร คุณอย่าเอาจิตไบโพล่าของคุณน่ะ ไปยัดเยียดให้คนอื่นเขาจะเป็นเหมือนคุณเขาไม่เป็นหรอก นะแล้วก็เลิกคิดได้แล้วว่าเขาจะไปแบบกลัวไม่กล้ามาโอ้ยขี้ขลาดรู้นะนี่คุณคนเราน่ะ ถ้ามันจะตบจะตีจะรุมกระทืบกันได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ มันอยู่ไม่ได้หรอกโลกใบนี้ มันอยู่ไม่ได้หรอกประเทศเนี้ยเตือนนะ ระวังอย่าไปคิดว่าเขากลัวนะ ไปตบไปรุมกระทืบเขาระวังโดนเขาแทงกลับนะสวนกลับนะ เจ็บหนักนะคุณ นะถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยเขายิงสวนเลยนะ ถ้าคุณไม่มีไอดอลหรือว่าไม่มีใครที่จะให้แบบเลียนแบบพฤติกรรม ดีๆนะคุณก็ลองเข้าไปดูก็ได้ไอ้คนผู้หญิงไทยที่เขาเป็นเมียฝรั่งที่เขาแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศอ่ะที่เขาประสบความสำเร็จน่ะก็มีเยอะคนที่เขามีธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของธุรกิจเขาขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ไปเลียนแบบพฤติกรรมเขาเพราะว่าเขาจะใช้เวลาเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการทำมาหากิน ในการโปรโมทธุรกิจของเขา นะในการขยายกิจการของเขานะนี่คือคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาจะคิดแบบนี้มีเนี่ยผู้หญิงไทยที่ประสบความสำเร็จในเมืองดิฉันนี่เยอะแยะเลย นะหลายคนเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเป็น เขามี อะไรของเขาสินค้าของเขาขายเขาโอ้โหความประพฤติเขา เขาไม่ได้มาใส่ใจทำอะไรเสียเวลากับเรื่องของพวกคุณแบบนี้หรอกเขาเอาเวลาไปทำมาหากินยิ่งทำงานเกี่ยวกับพวกออนไลน์เนี่ยคุณ ทุกเวลาทุกวินาที นะทุกคอนเทนต์ที่เขาคิดออกมาเนี่ยมันเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเขาใช้เวลากับสิ่งพวกนี้ในการพัฒนาตัวเองทำมาหากินมันดีกว่า นะอย่าคิดว่าเขาไม่กล้าไป ไม่กล้าที่ไป อะไรกับคุณอย่าคิดว่าเขากลัวคุณเพราะเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นบ้า เขาก็ไม่วิ่งตามพวกคุณไปหรอกเพราะเขาคิดว่ากฎหมายประเทศนี้มันมีทุกประเทศนั่นแหละมันมีอยู่แล้วทุกอย่างทุกคนเราทุกคนต้องทำตามกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมาย นะแล้วก็ เขาไม่เอาเวลาไปเสีย เขาไม่เสียเวลาไป คุยเรื่องไร้สาระกับคนที่เป็นไบโพล่าจิตตก แล้วก็ หาเรื่องมาคล้ายๆว่าขี้แพ้ชวนตี เขาไม่เอาเวลาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้นหรอกเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบมันก็แค่เศษขยะนะเป็นฝุ่นลอยมาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อย่าไปหลงตัวเองเยอะเลยเลิกมโนสักทีเถอะทำมาหากิน แล้วทุกคนแต่ละคนน่ะมีลูกมีเต้ามีครอบครัวแล้วเนาะ เลิกพฤติกรรมเถอะเลิกพฤติกรรมแบบนี้ทำตัวเป็นมาฟงมาเฟียมันดูไม่สวยเลยเสียชื่อคนไทยในต่างแดนด้วย จะไปหาเรื่องไอ้ยกพวกตีกันตบกันเนี่ยโอ้ <sighs> มีแต่พวกสก๊อยนั่นแหละทำแบบนั้นอ่ะดิฉันคิดถึงตอนเด็กประถมป.4 ป.5 นะดูสารล่างแต่ละคนนะยังกะ หมาป่วย นะมีเหมือนกันมีพี่เคยเจอเหมือนกันที่แบบว่า เดินไปอย่างนี้แหละคือเดินไปตามทางออกไปเดินเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็เจอเหมือนกันเจอคนที่แบบนี่เนี่ยเก่งๆปากเก่งๆอย่างนี้แหละ ก็เดินสวนกัน ไหล่แทบชนกันเนี่ยตามข้างทางเนี่ยมีในป่าดิฉันก็เคยเดินสวนกัน นะกับคนที่ว่าไม่ชอบดิฉันแล้วปากเก่งๆเนี่ย นะแล้วหาพรรคหาพวกเนี่ย เดินไหล่แทบชนกันดิฉันก็มองหน้าเขาอยู่ว่าเขาจะพูดอะไรหรือเปล่ามีอะไรจะคุยกับดิฉันหรือเปล่าหรือว่าจะเข้ามาตบมาตีอะไรดิฉันหรือเปล่าก็ยังก็เดินก็มองหน้าเขา เขาก็เดินสวนไป ก็ไม่เห็นจะว่าอะไร ก็ไม่เห็นจะทำอะไร พอกลับไปถึงบ้านแหละรวมแก๊งกันได้โอ้โห พอรวมกลุ่มรวมแก๊งกันได้เห่าหอนเป็นหมาเดือนเก้าเลย หอนอยู่นั่นแหละ แปลกคนเรานี่ก็แปลกเนาะคือมาอยู่ต่างประเทศมาอยู่ประเทศที่เจริญแล้วแทนที่จะพัฒนาสมองตัวเอง ทำตามกฎระเบียบ นะแล้วก็ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าโอ้โหอายุรวมกัน เป็นพันอะ รวมๆกันในแก๊งในกลุ่มเขาก็เป็นพันแล้ว นะแล้วก็โอ้เป็นพฤติกรรมที่น่าละอา คุณถ้าเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ 17 18มันคงจะเป็นเรื่องปกติมั้งเพราะว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นนะเนาะคือก็มันก็เราก็เคยผ่านจุดนั้นมาเรื่องไอ้ยกพวกตีกันตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่าทุกคนจะเคยผ่านจุดนี้มาหรือว่าเคยเห็นมาอะไรอย่างเงี้ย โหแต่ใน อายุประมาณนี้คือแบบมีผัวมีลูกย้ายมาอยู่ต่างประเทศอายุ30-40แล้วโอ้ยังมาทำพฤติกรรมแบบนี้อีกอ่ะ โอ้ โง่สิ้นดีเลยเอาง่ายๆเลยโง่สิ้นดีเลย โง่จริงๆ ถ้าเขาด่าว่าไอ้ สมองไม่มี ใช้ หากินอ่ะก็ไม่ต้องไปโกรธเขานะคือมันเป็นเรื่องจริง นะถ้าเกิดว่าจะอัพตัวเองอ่ะพยายามใช้สมองใช้ความคิดนิดนึง โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอย่าโชว์พฤติกรรมโง่ๆออกมาให้เขาหัวเราะเยาะเลยใครเขาเห็นเขาก็ละอาเขาเบื่อ นะถ้าเขาผิดนะทุกเมืองทุกประเทศนั่นแหละมันมีกฎหมายคุณถ้าเกิดว่าเขาผิดเขาทำอะไรผิดกับคุณหรือว่าอะไรคุณก็ไปแจ้งความ นะถ้าเขาจะปฏิบัติตามทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ตามกฎระเบียบบ้านเมือง เขาไม่จำเป็นต้องมาทำตามกฎของคุณกฎโง่ๆกฎไบโพล่าของคุณนะ โอ้ย เห็นแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูด หรือบอกอย่างเดียวว่าโอ้โห คนรุ่นแม่คนรุ่นประมาณนี้แล้วยังมีพฤติกรรมแบบนี้อีก งงมากคือแบบว่า แล้วไปบอกว่าเฮ้ยกลัวขี้ขลาดอะไรอย่างเงี้ย ตลกดิฉันขอเตือนอีกรอบนึงนะคะนะถ้าจะคิดมาอยู่ต่างประเทศถ้าคิดจะไปตบไปตีกันไปนี่กันระวังตัวไว้ด้วยก็แล้วกันนะ เขาอาจจะไม่ตบมาตบกลับเหมือนหนังไทยนะเขาอาจจะตบมาแล้วแทงกลับก็ได้สวนกลับหนักกว่าเดิมก็ได้นะ เอาเวลาไปทำมาหากินไปเลียนแบบพฤติกรรมคนที่เขา ประสบความสำเร็จแล้วนะคนที่เป็นเมียฝรั่งเขาประสบความสำเร็จเขามีธุรกิจเขาอยู่กับครอบครัวเขาตั้งใจทำงานน่ะ แต่ไปสังเกตพฤติกรรมเขาว่าเขาทำอะไรในแต่ละวันว่าเขาคิดยังไงนะเขาคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็เขาก็จะไม่ทำแบบนี้หรอก นะถ้าเกิดว่าอยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นอยากจะเป็นผู้หญิงที่โดนยกย่องถูกยกย่อง เป็นผู้หญิงที่เขากล่าวถึงว่าเป็นผู้หญิงเก่งประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยไปหัดไปเลียนแบบพฤติกรรมเขาไม่ใช่ว่ามาทำตัวเป็นสก๊อยทำตัว เหนือกฎหมายทำตัวว่าทุกคนต้องทำตามที่ฉันบอกฉัน จะทำอะไรฉันต้องการอะไรทุกคนต้องทำตามฉันฉันอยากคุยกับใครทุกคนต้องมาหาฉันเลิกคิด แต่มันเป็นพฤติกรรมของคนหลงตัวเอง คนที่ไร้สมองไร้สติ นะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เถอะนะมันน่าอายเห็นแล้วก็อนาถอย่าไปคิดว่าเขากลัวคุณเลย นะเขา อาจจะคิดว่าพวกคุณมันแค่เศษสวะเอาเวลาไปทำมาหากินเถอะลูกโตกันแล้วนะคะนะ แล้วก็ โอ้ยไม่มีอะไรจะพูด ใครอยากจะคอมเมนต์ใครอยากจะแสดงความคิดเห็นนะไอสิ่งที่พี่พูดนี่มันถูกหรือมันผิดนะก็คอมเมนต์กันได้ นะคะ แต่ว่าพี่เห็นพฤติกรรมแล้วพี่เอือมมาก พี่เอือมละอามากพี่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นความคิดและพฤติกรรมของคนอายุรุ่นนี้ คนที่แบบว่าอยู่ไม่มันอยู่ในเมืองที่พัฒนาแล้วเจริญแล้วเนี่ย ขำแต่เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่เคยเห็นหรอกแต่เมื่อวานไอ้มีสายเขาส่งมาให้ดูไงก็เลยโอ้ เบิดคำสิเว้า นะ หน้ายังกับข้อศอกหมาเปื้อนเครื่องสำอาง หุ่นยังกับขี้กางขาหัก หุ่นยังกับกิ้งก่ากิ้งก่าใครกิ้งก่าไหมกระปอมอ่ะหุ่นยังกับกิ้งก่าขาหัก ร่างพังๆก็มาท้าตีท้าต่อยคนนั้นคนนี้ โอ้ยคุณเลิกเถอะพฤติกรรมสก๊อยอ่ะ เลิก เอาไปทิ้งไว้เก่าๆคุณนั่นแหละ เลิกพฤติกรรมแบบนี้เดินหน้า ถ้ามีอะไรก็ ทำตามกฎหมายนั่นแหละ กฎหมายบ้านเมืองเขามีนะ อย่าทำให้เสียชื่อผู้หญิงไทย เลยนะ มันไม่ใช่จะเสียแต่เพราะพวกคุณนะ ถ้าตกเป็นข่งเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ผู้หญิงไทย ยิ่งทุกวันนี้ชื่อเสียงเราก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนาะเรื่องผู้หญิงไทยก็ พยายาม รักษาพฤติกรรมกันหน่อย นะคะนะฝากไว้ให้คิดด้วย ไม่มีใครเขากลัวใครหรอกทุกวันนี้ อย่าหลงตัวเองเยอะ ถ้าบ้า ถ้าสติไม่ดีก็ไปรักษาไปกินยาซะนะวันนี้ก็ แค่นี้แหละเรามาคุยกัน ชิวๆก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ การใช้กำลังไม่ได้สิ่งที่แก้ปัญหาเสมอไปคนฉลาดเขาต้องใช้สมองในการ แก้ไขปัญหานะคะนะ ฝากถึงทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนะอย่า ไป ท้าตบท้าตีกับใคร อย่าไปต่อยไปอะไรกับใครเข้ากลัวกลัวว่าจะโดนสวนกลับ แล้วก็กลัวจะติดโควิดด้วย นะกลัวเสียชื่อคนไทยด้วยกันด้วย คนที่เขาทำดีไว้ก็มีเยอะแยะนะ อย่าให้มาเสียเพราะคนสมองกลวงอย่างพวกคุณเลยนะ วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ ขอบคุณทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ